Yeah, perfect here. Mm -hmm. Yeah. Yeah, but it's okay. But at that time, it's very difficult for us to park too, honey. I think we should put one here, honey. You do what you think. Yeah, good idea. <laughs> sorry, sorry for asking, Car. Good idea, Car. <laughs> sorry, Car. I shouldn't ask. อ๋อน oh, uh, no. mm ั่นเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมขึ้นไปขึ้นไปค่ะไปไปเลยค่ะไปเลยสวัสดีค่ะทุกคนวิดีโอนี้ยังคงเที่ยวอยู่ในคอนวอลนะคะทางตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษวันนี้หมอกลงจัดแวะพักชงชากาแฟที่เมืองเซนต์ไอร์กันค่ะ รถ mm. เยอะมากเลยค่ะวันนี้ที่เมืองนี้ค่ะเมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวโอ้ยเซนเนมเนไอเซนไอฟเชนไอฟไอ อันนี้เป็นกล่องเก็บความเย็นค่ะที่สามารถที่จะชาร์จกับแบตเตอรี่ในรถได้ค่ะแล้วกษาความเย็นแล้วก็มีเนี่ยค่ะของที่ต้องแช่เย็นก็ใส่ในนี้แล้วก็มีแพ็คกันค่ะแพ็คเย็นโคลอ know นอเวอร์พุทโคลแพ็ค นี่ยิชแลจะมีโคพ็กกาหาแช่แช่แข็งมาจากบ้านอันนี้มันเหลวแล้วว่ามันหลายวันแล้วอะค่ะก็ใส่ใส่ไว้ในนี้ด้วยมันก็จะช่วยให้รักษาความเย็ยนได้มากขึ้นนะคะมันจะมีสายไฟอยู่ตรงนี้นะคะที่เราสามารถไปเชื่อมชาร์จแบตเตอรี่ตรงโน้นได้นะคะอ๋อ oh, <okay. S 1> คะ ข้างนอกบรรยากาศข้างนอกหมอกค่ะหมอกหนา because it's slow and very narrow we can't stop mm. if we stop so all stuck mm. ยีโลเม็กโฟโตอะบิดอะไรจ้ะดีที่สุดอ๋อไอเมนเรดคอลเลค่ะอืมเพอร์เฟกต์งั้นดีที่แต่ It's ม k นดูไกลก e r ดีเลยใช่ไ a มตอนนีืมัน,นม <I look S 2> ดูใหญ่กวิดี I think with with be have more relaxed Like <Yeah. S 1> a car parking for people who come here เป็นเมืองใหญ่ชายทะเลค่ะคนเยอะมากเลยค่ะวันนี้ที่จะรถที่จะรถยากหน่อยเหมือนกัน Very nice and cheap, this one. Mm, yeah, nice and soft. Beautiful. And cheaper. One ball for two. 20 pence each, that's good. Cool. Mm. Just people parking like it. Normally this, did and that one park like it. Oh, yeah. They don't think about, they can have one more. Go for it! Mm. <laughs> I'm ready to move anytime. I can tell. I'm ready now. This is he coming to tell us? He likes blue, that one. Uh. Finish up. Let me mm -hmm. put it but still can go for number one mm -hmm. or number two. Congratulations honey. Mm -hmm. You have number. Mm. Yeah. You have number already. Yes. Mm, okay. that is for watching. ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องน้ำเจอเน่อาสาพาไปไทยเที่ยวในอังกฤษฝากกด u b s c r i b e กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ